เตรียมฉลองดวงเศรษฐี 4 ราศี ดวงเปรี้ยง รวยฟ้าผ่า เงินทองไหลเข้าบ้านรัวๆ รวยถล่มฟ้า อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์ การงานในช่วงนี้จะเป็นไปตามดังหวัง แถมมีโอกาสประสบความสำเร็จสูง แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความอดทน ความลำบาก คุณมีแนวโน้มที่จะดีกว่าเดือนก่อน ปัญหาความล่าช้ากำลังจะหมดไป เกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อหรือการประสานงานใดๆ ก็จะดำเนินไปอย่างความปกติสุข อันเนื่องมาจากช่วงนี้เป็นตำแหน่งของราชาโชค ผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือ มอบโอกาสให้มีการเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน พร้อมทั้งให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี ท่านที่กำลังมองหางานใหม่ สามารถทำได้เลยในช่วงนี้ จะประสบความสำเร็จ เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย อันดับ 2 ชาวราศีพิจิก ช่วงนี้การเงินถือว่าโดดเด่นเป็นพิเศษ ได้ตำแหน่งราชาโชค หาเงินได้ไม่ยากในเดือนนี้ จะได้เงินมาจากการติดต่อประสานงานทางด้านเอกสาร งานโครงการที่วางแผนไว้ จะได้กำไรอย่างงาม คุ้มค่ากับน้ำพักน้ำแรงที่คุณเสียไป นอกเหนือจากนี้จะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าทางหน้าที่การงาน หรือเรียกได้ว่าหยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง เป็นช่วงที่คุณนั้นจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยทีเดียว โชครับวาสนาพุ่งเข้าชนแล้ว ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จเกินคาด อันดับ 3 ชาวราศีตุล การงานเดือนนี้มีความราบรื่นเป็นพิเศษ อะไรอะไรก็ง่ายไปหมด การงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารที่จะเป็นไปตามข้อตกลง ปัญหาต่างๆ จะถูกแก้ไข อีกทั้งผู้ใหญ่ยังให้โอกาสทำอะไรที่ยากๆ เพื่อพิสูจน์ความสามารถของคุณ ในบางท่านอาจจะมีโอกาสได้เข้าไปพัวพันกับงานที่ไม่โปร่งใสหรือทุจริต คุณนั้นจะต้องมีสติอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยว ไม่งั้นอาจจะได้มองหางานใหม่ ส่วนการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสรับทรัพย์มากกว่า1ช่องทาง 4. ราศีมีน การเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ มีรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเงินจากการลงทุน หรือที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เงินที่ตกปากรับคำเอาไว้ หรือเงินตกเบิก หรือตกค้างในเดือนนี้จะได้รับคืน ช่วงนี้โชคลาภขอให้เน้นในเรื่องของทะเบียนบ้าน หรือเลขรถ จะมีโอกาสที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วถูกรางวัลใหญ่ ช่วงนี้มีสติให้รอบคอบ ท่านใดที่กำลังมองหางานใหม่ จะเป็นช่วงที่ได้งานใหม่สมดั่งใจ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ